สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้งครับ ออกมาหน้าครับ มาเอาป่าครับ บ่ได้มาหน้าโดนครับ นี่หลุมป่ามากับพรานอ็อดครับ แล้วก็ทีมงาน สวัสดีค่ะกันเอาทีมงาน นี่ทีมงานครับ เดี๋ยวไปเบิ้งพรานอ็อดนะครับ หากับแกมครับพี่น้องครับแกมปีใหม่ครับ ไถหน้าแล้ว ปลานิ่นปล่อยไว้จะยั่งบอด้วยครับ
เออน่ารักกับเฮ้ยได้มันก็นี่
เอาหัวหารวานก่อนออด
โอ้ย
มาได้ แต่อาหารหาย
ตัวก็สวัสดีจ้า
เอาไหมเอาไหม โอ้
ปะปูเบสอยู่ไหน
นี่พรานอ็อดครับ
เบสอยู่หลังปุ่น
มีตัวเดียวก็ปะ
เด่นหยด หยด
เอาเบียร์ออกไว้กะ
เอาเบียร์ออก
ของแท้ครับของแท้พรานอ็อดครับ เป็นไง โอ้ไหนดู มาแล้วพี่ดอกเอ้ยกับแก้มกับแก้ม โอ้